ส่วนน้องเอินถ้าให้มามองในมุมน้องเอินว่าทำไมถึงไม่ยอมบอกจริงๆซีรีส์ก็ได้ให้ข้อมูลเอาไว้เหมือนกันว่าเหตุผลที่น้องเอินไม่ยอมบอกความจริงกับพี่หมอว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นและแม่ไม่ชอบตัวเองยังไงอะไรเงี้ยหนึ่งถ้าใครเคยอยู่ในสภาวะแม่ผัวลูกสะใภ้จะเข้าใจหนึ่งคือกูไม่อยากเป็นตัวที่ทำให้แม่ลูกเขาทะเลาะกันอันนี้ซีรีส์บอกมาชัดเจนเลยว่าหนึ่งคือกูไม่อยากเป็นบุคคลที่สามที่ทำให้พี่หมอลำบากใจที่จะต้องมาเลือกระหว่างเรากับแม่เขาอะซึ่งมันไม่ควรเป็นช้อยส์ที่ให้แฟนเราเลือกจุดเนี้ยน้องเอิญรักพี่หมอมากเพราะว่าไม่ได้อยากให้แฟนเราอะต้องเลือกระหว่างเรากับแม่เขาซึ่งมันไม่ควรเป็นช้อยส์ที่เอามาให้เลือกเลยเว้ยถ้าเราเป็นแฟนที่แบบเข้าใจแฟนอะเราจะรู้ว่าคนกลางอะมันแม่งโคตรลำบากใจถ้าเกิดว่ามันเกิดสถานการณ์แบบนี้คือถ้าแม่บีบคั้นมาฝั่งหนึ่งแล้วแล้วแฟนเรามาอย่างนี้อีกคนกลางแย่เพราะฉะนั้นน้องเอิญเลยเลือกที่จะแบบกลืนเลือดคือเก็บทุกอย่างไว้เองแล้วก็รอให้เหตุการณ์มันแดงออกมาเองอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องเอิญรู้นะว่าเดี๋ยวมันต้องแดงออกมารู้พี่ว่าน้องเอิญรู้ตังหงิดใจอยู่ตลอดแหละสังเกตสีหน้าจะกังวลตลอดเหมือนตั้งหงิดใจอยู่ตลอดว่าเดี๋ยวเรื่องมันต้องแดงออกมาเดี๋ยวแม่ต้องทำอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่หมอต้องรู้แต่ตัวเองไม่อยากเป็นปัจจัยที่แบบไปเร่งปฏิกิริยาอันนั้นประมาณว่าในเมื่อเรื่องมันยังไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นที่เขายังไม่ได้ทำอะไรอ่ะคือแม่ยังไม่ได้ action อะไรเลยแบบ feel เหมือนดูลาดเลาอยู่ก่อน feel แบบโยนหินถามทางว่าพี่หมอถ้าแม่ไม่เข้าใจพี่หมอกับเราเนี่ย feel แบบก็ในเมื่อแม่ยังไม่ได้เปิด war ออกมาตัวเองก็เลยแบบอยู่ในที่ของตัวเองก่อนเพราะว่าไม่อยากดูเป็นศัตรูกับแม่ในสายตาแฟนด้วยอะประมาณนั้นอะแกเข้าใจปะใครเป็นแม่ผัวลูกสะใภ้ใครอยู่ในจุดเนี้ยจะรู้ว่ามันทำตัวลำบากเหมือนกันถ้าเราไปพูดว่าแม่เขาไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้หรือไปพูดว่าแม่เขากีดกันเราอย่างเงี้ยหนึ่งสามีเราอาจจะมองแม่ไม่ดีหรือถ้าเขารักแม่มากๆเขาอาจจะมองมึงไม่ดีก็ได้มันเกิดได้หลายเหตุการณ์ถ้าเขารักแม่มากๆขึ้นมาแล้วเขาจะมองว่าเราเป็นอะไรเป็นฝั่งตรงข้ามกับแม่ขึ้นมามันไม่ได้มันยากอยู่มันทำตัวยากอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเลยทำตัวกลางๆไว้ก่อนอย่ามาพึ่งแบบแบ่งฝ่ายว่าจะไปเอาลูกมาจากเขาหรือจะไปแบบเขาต้องเลือกเราห้ามเลือกแม่มันยากเพราะฉะนั้นน้องเอิญเลยอยู่ในตกที่น่าลำบากอยู่นะคะ